สวัสดีครับ อยู่กับกุ้งนะครับ วันนี้กุ้งอยู่ที่โชว์รูมฟอร์ดเพชรเกษม 77 เหมือนเดิม แต่วันนี้กุ้งจะพามาดูนี่เลย กระบะ 4 ประตูยกสูงที่ชื่อได้ว่าถูกที่สุดของฟอร์ดเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะ ราคาไม่แรงนะครับ ราคาอยู่ที่ 802,000 บาทนั่นเองสำหรับเจ้าตัว XL Plus 4 ประตู ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ บอกไว้ก่อนนะครับสำหรับตัวนี้เป็นเครื่อง 2.0 ลิตร เป็นเครื่องบล็อกขนาดเล็กๆครับ แต่ให้กำลังแรงม้าถึง 180 แรงม้าแรงบิดขนาด 405 นิวตันเมตรนั่นเองไม่ธรรมดาเลยสำหรับเจ้าตัวบล็อกเครื่อง 2.0 ตัวนี้นะครับ แล้วคันนี้แต่งเป็นสไตล์ออฟโรดด้วยนะครับ แต่งอะไรกันไปบ้าง เดี๋ยวกุ้งพามาดูทีละจุดเลยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้กุ้งพาเริ่มที่ด้านบนก่อนเลยนะครับ ก็คือนี่นะครับด้านบนของตัวฝากระโปรงตรงนี้เราเรียกว่าสกู๊ปนะครับ ตัวนี้สกู๊ปเราเรียกว่าทรงใหญ่ สกู๊ปมีประมาณ 2-3 แบบนะ แต่ว่าที่นิยมติดก็จะเป็นทรงนี้ เป็นทรงขนาดใหญ่ เป็นสีตัวรถนั่นเอง สีตัวรถจะเป็นสีดำเงา นี่ดำเงา แล้วก็ตัดตรงนี้ครับเป็น two-tone ดำด้านนะครับ ตัวโลโก้ของ อาจจะเป็นม้าหรือว่าแรดที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยสามารถเลือกสีได้ด้วยนะครับเนี่ยตัวเนี้ยนะครับผมเลือกสีได้อยากได้เป็นสีอะไรก็ระบุมาได้เลยบอกกุ้งได้เลยนะครับสำหรับตัวสกู๊ปนะครับ ก็ตัวนี้ ด้านล่างของตัวสกู๊ปครับตัวนี้เราเรียกว่ากระจังหน้านะครับ ของเดิมนะครับจะใส่เป็นตัวโลโก้ที่เป็นโลโก้ฟอร์ดสีน้ำเงินนะครับวงรีวงรีนะครับ แต่ตัวนี้เปลี่ยนใหม่นะครับเป็นชุดแต่งเลยก็คือกระจังหน้าตัวนี้ FORD เหมือนกับ DNA ของตัวท็อปของตัว Raptor นั่นเองนะครับ ตัวนี้เราเรียกว่าสีล้วนนะครับ ก็คือสีแดงล้วนนั่นเอง สีเลือกได้นะครับ อยากได้สีอะไรแดงดำขาวก็แล้วแต่ว่าลูกค้าชอบสีสไตล์ไหนนะครับผม แล้วก็ตัวนี้เลือกแบบได้ด้วยนะครับ อยากได้สีล้วนหรือว่า two-tone อันนี้เป็นสีล้วน two-tone ก็คือตรงนี้อาจจะเป็นแดง หรือตรงนี้อาจจะเป็นดำอย่างเงี้ยก็คือสามารถระบุได้สำหรับตัวสีของตัวฟอนต์คำว่า FORD นั่นเองนะครับ ด้านบนนี่ เป็นไฟสิว 3 จุด หรือว่าไฟ 3 จุดที่กระจังนั่นเอง ตรงนี้เลือกสีได้นะครับ อย่างคันนี้เป็นสีเหลืองนะ แต่ลูกค้าสามารถเลือกได้อีกสีนึงก็คือสีขาวนะครับ ถ้าเกิดอยากได้แสงที่เป็นสีขาวเวลาวิ่งตอนกลางคืนแบบเด่นๆหน่อยอะไรเงี้ยก็ดูเป็นตัวไฟสีขาวได้เลย เป็นไฟ LED 3 จุดนี่ตรงนี้นะครับผมสำหรับตัวนี้นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันต่อของไฟนะฮะตัวนี้ ไฟหน้าของตัวรถตัวนี้นะครับจะเป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะครับผมก็ตัวครอบไฟหน้าเนี่ยเวลาติดตั้งไปแล้วครับทำให้ตัวไฟเนี่ยมันดูมีมิติขึ้นนั่นเองเนี่ยครับผมมีคำว่า Ranger ด้วยนะสำหรับตัวครอบไฟหน้านะครับไฟมันจะไม่เรียบไปเลยนะครับสำหรับตัวด้านหน้านะครับทำให้ดูมีมิติขึ้น แล้วก็ตัวครอบไฟเนี่ยยังช่วยในเรื่องของการรอยขีดข่วนที่จะเกิดขึ้นกับโคมไฟหน้าได้ด้วยนะ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างของตัวรถกันนะครับ ตัวนี้ใส่อะไรมาบ้างนี่ด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นสไตล์ออฟโรดนะครับด้านข้างนะครับ ตัวนี้ใส่คิ้วล้อขนาด 6 นิ้วไป คิ้วล้อเนี่ยมีให้เลือก 6 นิ้วแบบหมุดหลอกแบบคันนี้ 6 นิ้วแบบเรียบ หรือว่าเป็นล้อสไตล์ Raptor นั่นเองก็คือสามารถเลือกได้อย่างคันนี้ 6 นิ้วหมุดหลอกชอบไหมฮะ ถ้าชอบแบบนี้ก็นี่เลย 6 นิ้วหมุดหลอกสวยๆครับ ตรงนี้เลยนะครับ แน่นอนครับมีเปลี่ยนคิ้วล้อแล้วก็ต้องมีเปลี่ยนแม็กกับยางแน่นอน ตัวนี้ แม็กขนาดอะไร ตัวนี้เป็นขนาด 16 นิ้วนะครับ ลูกค้าอาจจะไม่เคยเห็นแม็ก 16 นิ้ว หรือว่าอะไรต่างๆ นี่ลองดูตัวนี้เต็มซุ้มเลยนะครับ เพราะว่านี่แก้มยางอย่างสูงนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะ ยางเป็นลักษณะที่เขาเรียกว่า AT นะครับ ก็คือ All Terrain เน้นลุยได้ทั้งทางฝุ่นและทางถนนดำนั่นเอง เสียงไม่ดังนะครับ ลุยฝุ่นก็ได้ on-road ก็ได้ ออฟโรดก็ได้นะครับ หน้ายางตรงนี้ขนาด 265 นะครับผม แก้มยางตรงนี้เป็นขนาด 70 นะครับ R16 นะครับ แม็กออฟเซ็ตติดศูนย์นะครับ ก็คือมันจะไม่ล้นซุ้มออกมานะครับสำหรับแม็กยางประมาณนี้ ถ้าดูจริงๆ นี่คือเต็มซุ้มเลยนะครับของตัวแม็กกับยางชุดนี้นะครับ แล้วก็รถนะครับ ถ้าเกิดเราใส่แม็กกับยางประมาณนี้ไม่ต้องยกนะฮะ ไม่ต้องยกก็คือได้ feeling เดิมของโรงงานนะครับ แต่ว่าอาจจะรู้สึกแบบพวงมาลัยหนักๆนิดนึง เพราะว่าล้อและยางมันใหญ่ขึ้นนั่นเองสำหรับตัวแม็กที่เปลี่ยนไปนะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาดูของแต่งที่อยู่ด้านข้างตัวรถกันต่อนะฮะ ก็คือตัวนี้เป็นสติกเกอร์ลายสาดโคลนนะครับ จริงๆเนี่ยมีแบบให้ลูกค้าเลือกอยู่หลายแบบนะครับ ถ้าเกิดลูกค้าอยากได้แบบเราสามารถส่งให้ดูก่อนได้ แต่ถ้าเกิดลูกค้ามีแบบอยู่ในใจแล้วส่งมาให้ดูได้ เราก็สามารถออกแบบหรือว่าแกะตามแบบที่ลูกค้าต้องการได้นั่นเองนะครับสำหรับตัวสติกเกอร์ลายสาดโคลนนะครับ เบ้ารองมือจับกันรอยนี่ครับติดตั้งให้เรียบร้อยป้องกันรอยขีดข่วนที่จะเกิดขึ้นกับสีรถ ถ้าเป็นรอยเยอะๆก็แกะออกครับสำหรับเบ้ารองมือจับกันรอย สีรถยังใหม่เหมือนเดิมนะครับกันสาดติดตั้งให้เรียบร้อยเป็นของศูนย์นะครับสำหรับกันสาดตัวนี้นะฮะแล้วก็ราวหลังคาด้านบนเลือกได้นะครับ อยากได้แบบไหนมี 2 แบบก็คือตัวนี้เราเรียกว่าสีล้วนหรือว่าดำล้วนนะครับ two-tone ก็มีตรงนี้จะเป็นสีดำสีเงินเงี้ยเป็น two-tone ก็ได้นะครับ ระบุมาได้ว่าอยากได้แบบไหนนะครับสำหรับตัวราวหลังคานะครับผมที่อยู่ด้านบนนะครับ ตัวนั้นจะติดในเรื่องของความสวยงามเป็นหลักนะครับสำหรับตัวราวหลังคาตัวนี้ บาร์เราเรียกว่าบาร์เหล็กนะครับอยู่บนขอบกระบะด้านหลังนั่นเอง ตัวนี้บาร์เหล็กรองรับการใช้งานในอนาคตนะครับ สามารถซื้อเขาเรียกว่าตะแกรงเนาะตะแกรงวางสัมภาระสำหรับลูกค้าที่เป็นสายออฟโรดถ้าลูกค้าเป็นสายออฟโรดนะซื้อมาได้เลยสำหรับตะแกรง option เสริมวางได้นะครับสำหรับสัมภาระเวลาไป camping ต่างๆนะครับหรือถ้าเกิดเราไม่ได้ใส่ตะแกรงก็สามารถวางของที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นเหล็กต้นไม้หรืออะไรต่างๆพาดกับตัวบาร์ตัวนี้ได้เลยนะเนี่ย ตรงนี้มันเป็นบาร์เหล็กนะครับค่อนข้างแข็งเลยสำหรับบาร์เหล็กตัวนี้นะครับผมเป็นบาร์แขนยาวนะก็คือยาวตั้งแต่ตัวขอบกระบะตรงนี้มาถึงเกือบท้ายเลยนะครับสำหรับตัวบาร์เหล็กตัวนี้นะครับมาด้านท้ายของตัวรถคันนี้นะครับสีดำสวยๆเลยนะครับนี่เด่นๆก็คืออันนี้ฮะเราเรียกว่าอะคริลิกอะคริลิกเนี่ยลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับว่าอยากได้เป็นสีอะไรทำไมต้องใส่อะคริลิกเพราะว่าจริงๆเนี่ยตัวคำว่า RANG ตรงนี้มันจะตีตายุบลงไปนะจะไม่ได้นูนแบบนี้ ตัวนี้เวลาใส่อะคริลิกเข้าไปแล้วนะครับมันก็จะดูลอยขึ้นนั่นเองนี่แรนเจอร์สวยๆ แต่ว่าพระเอกของด้านหลังต้องยกให้นี่ครับ กันชนท้ายเหล็ก ไม่ต้องกลัวเลยครับว่าใครจะมาจี้ตูดเรานะครับ ใส่กันชนท้ายเหล็กตัวนี้เข้าไปเลยนะครับ กันชนท้ายเหล็กตัวนี้ใช้งานลากจูงได้นะครับ เพราะมากับนี่เห็นไหม เป็นห่วงลาก 2 ห่วงนะครับที่สามารถใช้ลากจูงได้นั่นเองนี่ครับผมไฟส่องป้ายทะเบียนนี่เห็นไหมครับเปิดให้ดูนี่เรียบร้อยเลยก็คือช่วยอำนวยความสะดวกเวลาเราขับรถตอนกลางคืนนะครับป้ายทะเบียนเราสามารถสังเกตได้ง่ายขึ้นนะครับนี่แล้วก็ไฟนะครับตัวนี้เราติดตั้งครอบไฟท้ายให้ด้วยนะครับเพราะด้านหน้าเนี่ยมีครอบไฟหน้าและด้านหลังก็ต้องมีครอบไฟท้ายนั่นเองนี่หรูๆเลยสำหรับด้านท้ายของตัวไฟนะครับทำให้มันไม่เรียบเกินไปนะครับผม เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปตัวนี้นะครับกระบะ 4 ประตูเกียร์ธรรมดายกสูงที่ราคา soft ๆเลยนะครับสำหรับสายออฟโรดที่ชอบลุยๆหรือว่าอะไรต่างๆเนี้ยถ้าเกิดสนใจอยากแต่งประมาณนี้กับรถตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวกุ้งขึ้นเบอร์ไว้โทรมาสอบถามได้หรือว่าจะทิ้งเป็นคำถามไว้ใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่รับชมจนจบนะครับขอบคุณครับ